สวัสดีค่ะชีวิตดีดีที่ยูเค วันนี้นะคะเมนูก็คือเคลียร์ตู้แล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือ week ที่แล้วคือ แล้วมันมีของเหลือกระจุกกระจิกดาจะเรียกเมนูนี้ว่าเมนูคิดได้เนาะมาดูกันว่ามันเป็นคืออะไรมะเขือม่วงมันเหลือ คือซื้อตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้ใช้ตอนตอนไปซื้อก็คิดว่าจะใช้เนาะพอมาแล้วไม่ได้ใช้ดาก็เลยกูจะทำอะไรดีวะ แล้วก็มีน้ำพริกเผาเนี่ยพี่ก็ทิ้งไว้ให้เขากลับเมืองไทยเนาะก็ทิ้งไว้ให้ก็แบบคาอยู่แล้วก็นี่เพื่อนก็หิ้วมาให้จากไทย และอีกากหมูนี่ก็คือเมื่อวันก่อนเนี่ยเหลือ แล้วมันเหลือก็จุ้งก็จิ้งนะก็เลยเฮ้ยนึกขึ้นได้ จัดการนี้เลยค่ะดาจะทำข้าวผัดน้ำพริกเผา แล้วดาก็จะทอดอันนี้ใส่ไข่แล้วเจียวแล้วเอาโปะหน้า นะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงมาดูมาทำกันแต่ไอ้ไอ้มะเขือเนี่ยดาหั่นแล้วทำไงรู้ไหมคะดาเอาแป้งนี้นะคะเพื่อนๆโรยแป้งชุบทอดแล้วก็ไอ้อะไรนะคะเกลือค่ะโรยให้เขาแบบว่าให้มันน้ำมันออกมาก่อนเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะไปอมอมไข่เยอะไปเรามาทำกันเลยดีกว่าอันดับแรกนะเดี๋ยวดาจะทอดไข่ก่อนจะใช้ไข่สี่ฟองค่ะกะแบบว่าสองฟองหนึ่งคนนะคะประมาณนี้มาเรามาติดกระทะกันก่อน ตามด้วยน้ำมันหมูเลยค่ะ เราก็ร้อนค่ะเราจะใส่ไข่ทอดเลยทีนี้ แอบดูข้างล่างนิดนึงค่ะ อืมเหลืองสวยเชียวมาเดี๋ยวเรามากลับโหแต่มันแผ่นใหญ่นะเราต้องใช้อะไรช่วยนะเนี่ย ต้องกลับสองมือค่ะเพื่อนๆหลุดไปนิดนึงนี่ โอ้ยหอมกรอบเพราะว่ามันมีแป้งหน่อยๆหนึ่งนะคะเพื่อนๆและดาลืมบอกไปว่าดาใส่รสดีไก่ไปนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆเพิ่มรสชาติไข่เราดาก็ว่าได้ที่แล้วค่ะมาเสร็จละดากลับด้านหนึ่งละแล้วก็มาใส่จานเลย อืมก็มาทำข้าวผัดเลยจ้ะ เอาข้าวลงไปเลยเราก็มายี น้ำพริกให้มันเข้าข้าวให้แบบเม็ดๆเลยนะคะเพื่อนให้เข้าละเอียดเลยนะ นี่คิดเองทำเองนักเลงพอน้ำปลาค่ะเพื่อนๆหน่อไม้เลยจ้ะแล้วก็ตามด้วยกากหมูคอเล่คอเล่ทีนี้เรามาชิมกัน ดาได้รสของดาแล้วค่ะแต่ว่าเผ็ดไปนิดนึง แล้วเราก็มาแบ่งไข่เจียวกันค่ะเพื่อนๆ โอ้ยนะ แล้วเราก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเมนูคิดได้และแล้วเราก็เสร็จแล้วค่ะเมนูคิดได้ค่ะผัดน้ำพริกเผา <laughs> มะเขือทอดแล้วก็มีอะไรก็ใส่เข้าไปค่ะบ้านนี้คือไม่มีเสียของเลยค่ะคือดาเป็นคนแบบว่า รู้คุณค่ามากเลยค่ะให้คุณค่าและรู้คุณค่า ว่าอย่างมะเขือเนี่ย ถ้าเพื่อนๆคิดดูดีๆนะคะว่ากว่าจะออกมาเป็นลูกน่ะคนที่เขาปลูกดูแลน่ะบางคนก็เลี้ยงด้วยใจแบบว่าปลูกผักด้วยใจอะไรเงี้ยนะ ทุกขั้นตอนจริงๆนะคะสิ่งตรงนี้ที่ทำให้ให้ได้คิดว่าสิ่งตรงนี้ที่ทำให้ให้เราเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าอะไรเรารู้คุณค่าเราซาบซึ้งเพราะว่าของบางอย่างกว่าที่มันจะมาถึงมือเราอะ ผ่านหลายมือมากนะคะโอเคไปว่าแล้วก็ไปน้ำลายก็ไหลอีกแล้วข้างข้างหลังนี่ก็ ข้างหลังนี่ก็หิวเหมือนกันละ <laughs> ไปค่ะว่าแล้วก็ไปค่ะขอให้นะคะไปลองลองไปทำดูเนาะแบบตามสูตรใครสูตรมันไม่มีผิดมีถูกค่ะเพื่อนๆมีแต่ว่า <laughs> เรามีอะไรแล้วเราจะกินอะไร <laughs> ฉันกินได้ยัง โอเคค่ะว่าแล้วก็ไป
Really feel like I should know, but I'm gonna play.
The bell jar. Sylvia Plath is absolutely right. And down goes Sylvia Plath to twenty-five. Not bad, solid start.
อร่อยค่ะเพื่อนๆเพราะอะไรรู้ไหม
Bell Jar was number twenty-six on the list.
กากหมู
It's a semi-autobiographical work, first published in nineteen sixty-three.
มันเข้ากับน้ำพริกเผา แล้ว มะเขือมันนุ่มๆกับไข่
It was originally published under the pseudonym, of course, Victoria Nichols.
นะ เข้ากันมากเข้ากัน จริงๆ
Thank you very much indeed.
เพื่อนๆลองไปทำกินนะคะ
Now back.
นะ เผื่อจะถูกใจเผื่อจะได้อีก
Happy on the board. I'm going to go for Midnight's Children,
เมนูหนึ่งในบ้าน นะคิดว่าเมนู เนี้ย
and I sincerely hope
จะต้อง ขึ้น
this is Salman Rushdie.
ขึ้นห้างแล้วค่ะ
Salman Rushdie.
ที่บ้าน นี้แบบว่าเวลาดาทำกับข้าวนะเวลากินกับ
Should we find out how many of our one hundred said Rushdie for that missing surname?
สามี เราจะมาให้ดาวกัน ถ้าดาวเยอะเดี๋ยวจะ ได้วนกลับมาถ้าดาวน้อยๆก็ลืมไปเลยอันนี้
It is indeed Salman Rushdie.
ไม่ work ทิ้งแค่นั้นเองค่ะ
twenty-five is the only score we have at the moment. forty-one for Salman Rushdie.
ลอง
Not bad.
ไม่ดีจบค่ะเราเอาใหม่เราเรื่องเล่นใหม่เหมือนชีวิต
Now, this was number three on the list.
นี่แหละค่ะเพื่อนๆโอเคไป
Uh, Midnight's Children won the Booker Prize in nineteen eighty-one,
ว่าแล้วก็ไป มาให้ดูอีกคำหนึ่งนี่ มันมีกากหมูเห็นไหม
and it was named the best Booker winner of all time.
Thank you very much indeed. Now then, Ella, would you like to talk us